คนทั้งหมดที่ยืนอยู่ตรงนั้นนี่ หนักเท่าช้างหนึ่งตัวไหม
นะฮะ
How much does zoo elephant pee a day?
ถึงแล้ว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  สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ Olengoliang นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปสวนสัตว์ใน Washington D.C. นะครับผมที่ชื่อว่าอเมซอนเนียนะครับผมซึ่งไปดูกันว่าที่นั่นจะมีสัตว์อะไรให้เราดูบ้างและจะมันแค่ไหนไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังรอ เพื่อนร่วมทางของเรานะครับ ซึ่งกำลังมาแล้วนะครับผมรออีกใจเดียวครับเราจะได้เดินทางไปกันแล้วครับไป ฮัลโหล
โอ้ยอยู่ตึกนี้เหรอ
ฮัลโหล วันนี้พี่ทิพย์คนเดิมนะครับคนนี้คนที่ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ของช่องเรานะครับที่มาให้ความรู้ตอนนั้นนี่เป็นปรากฏการณ์มากบอกว่า inbox แตกนะครับผมทักกันมากันเยอะเลย วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกลับมาร่วมในช่องของเราวันนี้เราจะมาสวนสัตว์กัน
นี้ดูส่วนช้างก่อนนะคะ จริงๆมันจะมีบันไดให้ขึ้นไปดูข้างบนได้ด้วย แต่อันนี้เป็นใน building เขาก็จะสอนเกี่ยวกับแบบช้างมีสายพันธุ์อะไรนั่นนี่นู่นชื่ออะไรบ้างของที่นี่ อย่างอันนี้มี2ตัว เนี่ย มาฮารานี
ชื่ออะไรอ่ะ มหารานี
อ๋อมหารานีไหม
<laughs>
กับกัมมาลา นี่ไงเป็นศรีลังกา
นี่มัน อ๋อก็ว่าอยู่ชื่อแบบเอเชียเลยนะ
นี่ไงมีหลายตัว สวาน่า สไปร์
เออมีสไปซ์
ก็จะเป็นประวัติของช้างนะคะ โบซี่
ตัวหนึ่งก็หนักประมาณ 3,000 โลเองนะ
หนักมากนี่ตัวนี้ประมาณ 4,000 กว่าโลโบซี่ตัวใหญ่
เข้ามาแล้วก็จะเห็นช้างกำลังกินอยู่นั่นเอง นี่คืออะไร how long อ๋อเหมือนกับว่า how long do they live เหมือนกับว่า มีอายุยืนแค่ไหนเนาะ
ใช่ ถ้า compare กับ คนแล้ว มีแบบอายุยืนเท่าไหร่ แล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่
อ๋อ
แล้วก็ระยะทางที่เขาเดินไปหาอาหารแต่ละวันเท่าไหร่บ้าง แล้วก็จะมีพวกอาหารที่ เขากินว่ากินอะไรบ้างแต่ละวันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่
โอ้โหเช้าวันหนึ่งนี่กินเยอะมากเลยนะ
ก็ 4,000 โล
ใช่ไหม
พวกเราหนึ่ง50 โล พวกเรากินเท่าไหร่ช้างก็น่าจะคูณ 100
กินไม่น้อย เหมือนกินกะเพราสัก ไม่รู้กี่ร้อยจานนะ Pee and poop out หมายถึงว่าเวลา
นี้คือฉี่ช้างนะคะ ใครไม่เห็นอยู่ในนี้นะคะ
<laughs> หมายถึงว่าได้ฉี่ทีในขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
กี่ลิตรไหมเนี่ย
นี่ไง เขาบอกอยู่ว่าเนี่ย How much does zoo elephant pee a day?
อ๋อ นี่10 ถึง 15 แกลลอน นี่ correct
10 ถึง15 แกลลอนนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คืออันนี้
ก็คือจะประมาณปริมาณเท่านี้นะคะที่ช้างฉี่ต่อวัน
เอาเท่านี้ แล้ววันนี้อ่ะ
How many อันนี้นะคะ หมายถึงว่าช้างเนี่ย make poop ก็คือ อึออกมาเป็นก้อนแบบนี้ประมาณเท่าไหร่
อ่า เออเออเออ
กี่ก้อนลองเดากันไหมคะ10 50 100อันไหนลองเดาว่า50ก้อน
โอ
ก็คือช้างหนึ่งตัวจะอึประมาณ50ก้อนอย่างนี้ต่อวัน
้ ต่อวัน ต่อวัน โอ้ my god โอ้โหเป็นกรรม
เขาพยายามที่จะยืนขึ้นไปเพื่อเปรียบเทียบน้ำหนักว่า คนทั้งหมดที่ยืนอยู่บนนั้นนี่ หนักเท่าช้างหนึ่งตัวไหม
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เท่าช้างหนึ่งตัวนะคะ มีทั้งหมด
เออ
8 คน ยังไม่ได้เท่าช้างหนึ่งตัวเลย
8คนยังเบากว่าช้างอยู่แล้วกันว่าถ้าช้างเหยียบทีนึงจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้โห
อันนี้ไงที่เมื่อกี้คนขึ้นไปยืนกัน เขาบอกว่าช้างตอนแรกเกิดจะหนักประมาณ115โล
โอ้โหเดี๋ยวก็หนักกว่าเราแล้วนะ
ผ่านไป1ปีก็คือ300โล ถ้าเกิดว่าช้างโตเต็มที่ก็จะ
1,100 โล
4,100 โลโดยประมาณ
ซึ่งตอนนี้เรายืนสองคนนะเราได้แค่300เองนะเราได้แค่
300 พาวนะคะก็ประมาณ300กิโล
ก็คือ ประมาณช้างแรกเกิดเอง โอเค เราอยู่ที่กรง panda แต่ว่าไม่เห็นมี panda เลยอะสงสัยเราจะมาช้าไปสงสัยเราจะมาช้าไปครับบ่ายแล้ว panda มันเข้าไปนอนแล้ว ไม่เป็นไรฮะเราไปดูอย่างอื่นก็ได้
คราวที่แล้วมันอยู่ตรงเนี้ย
เอาตรงนี้เลยเหรอ
เออ ครั้งที่แล้วที่เรามามันอยู่ในเนี้ย แบบเล่นกับกล่องอะไรเงี้ย ดูมันก็หลบเข้าไปในกล่องเข้าไปใน
panda ใช่ไหม
ใช่
บางทีมันอาจจะไม่ชอบคนเยอะๆหรือเปล่า
อาจจะรำคาญ
เจอแล้ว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 อ๋อ panda มันสงสัยอากาศร้อนนะมันต้องไปอยู่ในอากาศเย็นๆหรือเปล่า
มีไหม
โอ้ นี่ ที่ฟาวจีจี้เนี่ยพี่ออกเสียงเลยสิ
ชาวจีจี I don't know
อันนี้คือชื่อจีนใช่ไหม
อันนี้คือชื่อจีนนะคะ แต่ว่า
panda ชาจีจี้ โอเคชาจีจี้
ไม่รู้สึกเหมือนชื่อจีนเลย รู้สึกเหมือนชื่อไทย เอ้ยไม่ใช่ชื่อฝรั่งสุดจีจี้
อ๋อครับ นี่เราเจอสองตัวนะ ตัวนี้ชื่ออะไรเทียนเทียน คือที่เนี่ยมีประมาณกี่ตัวเนี่ยรู้ไหม
5-6 ตัวนะคะ
ที่ ตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยมีอันนี้ตัวที่สามนะ
น่ารักอะ
นี่อันนี้ยังกินเหมือนกันนี่กินทั้งวันจริงๆนะเนี่ย วันวันหนึ่งไม่ต้องทำเลยเลย
อยากเกิดเป็น panda นะคะ
เกิด panda
พูดตามตรง ไม่ต้องทำอะไรเลยกินแล้วก็นอน
ที่พักพร้อมน้ำฟรี อาหารฟรีต่างหาก
มีแอร์ด้วยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมอาหารเสิร์ฟ
โอ้โห ถ้าใครชอบ panda นี่มาเลยนะแนะนำให้มา เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะอันนี้คือห้องควบคุมเหรอ
ใช่ห้องวิดีโอ
ผมมีห้องควบคุมด้วยดูดิ
ใช่ นี่ไง คอยดูพฤติกรรม panda นะคะ ว่าทำอะไรอยู่บ้าง นี่มีกล้องหมดเลย
เออดิ อ๋อนี่คือเราดูออนไลน์ได้เลยนะถ้าเราอยากจะเห็น
ใช่
panda เป็นยังไง
ใช่เหมือน Panda Channel ที่เราบอกอะคราวที่แล้วอะ ดูได้เลยว่าแบบ panda ตัวไหนทำอะไรบ้าง
คิดดูดิว่าคนที่นี่เขา รัก panda ขนาดไหน
จริงจัง
มีคนตามติดมัน24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงนี้ panda ล้วนๆนี่คือราคาเหรียญ
อ๋อ ขายเหรียญเป็นของสะสมของ panda นะคะ
ราคาก็เบาๆ10 เหรียญเท่าไหร่5 เหรียญ
5 เหรียญกับ10เหรียญ
ราคา5 เหรียญ10 เหรียญ
แล้วแต่รูปแบบ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ มีเป็นเซตด้วยนะคะ เซตละ25เหรียญกับเซตละ40เหรียญได้ครบทุกรูปแบบ ถ้าคนจะสะสม <laughs> โหดมาก
เราซื้อไปทำไมไว้เหรียญ panda เอาไป
ที่ระลึกมั้ง
คนที่ชอบ panda ใช่ไหม คนที่แบบว่าอยากเห็น
ใช่
panda อย่างอะไร เออก็
ในที่สุดก็ได้เห็น panda นะคะ
ผมจะซื้อไปห้อยคอไปเลี่ยมทอง <laughs> คิดดูเดี๋ยวว่า ถ้าคนไหนที่เขาไม่ได้เอารถมาเข้าฟรีด้วย ใช่ไหม
ใช่
ไม่เก็บเลยอ่ะ คือ DC มันดีอย่างนะคือบางที่ไม่เก็บตังค์เลยพวกแบบ museum สวนสัตว์เพราะถ้าไปที่อื่นน่ะยังไงมันคิดอยู่แล้วอ่ะค่าเข้าอ่ะจะต่ำๆแล้ว20 10เหรียญแล้วว่ากันไปซีคือแบบว่าให้ฟรี
ถ้าใครมีโอกาสนะคะ มาเที่ยว DC ถ้าเป็นสาย museum นี้บอก แต่ถ้าไม่ใช่สาย museum ก็อาจจะไม่ enjoy DC เท่าไหร่ เพราะเอาตามตรงก็ไม่ค่อยมีอะไร
วันนี้วันจันทร์นะคนก็จะ น้อยๆหน่อยนะ
ใช่ ไม่ได้มาแบบวันเสาร์อาทิตย์
ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะแน่นอนว่ายิ่งเข้าฟรีต่างหาก
จริง
โอเคนี่เรา มาดูอะไรครับเนี่ย
มาดูกระทิงนะคะ ตัวใหญ่มาก
โอ้ยดูมันนอนกำลังนอนอาบแดดอยู่ควายไบซัน นอกจากควายไบซันแล้ว มีอะไรอีกเหมือนหลักๆที่จริงๆนะคือ panda นะน่าจะตัวชูโรงนะ
ใช่ๆเป็น special
ใช่ไหม แล้วก็นอกนั้นก็เหมือนกับ ของแถมนะควายไบซันนี่ก็บางร้านอาหารเขาเอามาขายกันนะเนื้อ
จริงเหรอ
เขาบอกว่ามันก็อร่อยนะ
โอ้ยเคยกินปะ
เคยกินแต่แบบเป็นเนื้อเจอร์กี้อ่ะเป็นเนื้ออบแห้งอะไรเงี้ย
อืม
เวรกรรมครับเป็นสัตว์น้ำแต่ว่าหายใจใต้น้ำไม่ได้ ต้องขึ้นบกมาหายใจ โอเค มาชามาจ้ามาดูงูมาดูงู อุ้ยดูงูดิ สีสันแบบสวยเลยอ่ะ โอ้ย กบสีฟ้าดูดิกบในกะลา เวรกรรม เขาบอกว่าเป็นกบที่มีพิษมากสุดในโลก โอ้ my god สีสันแบบไม่น่ามีพิษเลยอ่ะ แบบน้องแบบน่ารักอ่ะ ดูดิ เหมือนส้มเลยเหมือนเปลือกส้มอ่ะ เป็นกบที่หายใจผ่านผิวหนังนะครับตัวนี้ Amazing มากเลย อันนี้เขาเรียกว่า Andean Bear นะครับ ที่อยู่ในเป็นสัตว์ที่หาได้ที่อเมริกาใต้นะครับผม ก็คือจะมีอยู่ตัวเดียวนะครับกำลังนั่งชิลอยู่ น่ารักเชียว คล้ายๆลิงเลยอ่ะ แต่เป็นลิงผสมหนูอ่ะอันตัวเนี้ย ดูดิมันลิงผสมหนูเลยครับตัวนี้ โอ้ยตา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 ย
ตัวข้างล่างน่าจะตัวเมียข้างบนน่าจะตัวผู้
ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวดีกูนะครับผมก็คล้ายๆเป็นหนูพันธุ์หนึ่งนะครับ น่ารักน่าชังมาก โอเคจบทริปของซู
เออวันหลังมาแบบว่าเช้าๆก็ได้เราไม่รู้ว่ามันปิดเร็วเพราะว่ามันเริ่มจะเปลี่ยนเป็นเวลา winter time แล้วมั้ง
ใช่
ก่อนหน้านี้มันปิดแบบ6 โมงทุ่มหนึ่งเลยนะ
อะไรก็เดี๋ยวเรา อันนี้เราจะไปกินอาหาร
มาใหม่
อุยกูร์กัน
อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าอาหารอุยกูร์จะหน้าตารสชาติเป็นยังไง
โอเค เราจะมาลองกินอุยกูร์กันแล้ว บาย You open right?
Yes, we are.
Okay.
Yeah, sorry.
ตอนนี้นะครับเราจะมาลอง อาหารว่างของอุยกูร์นะครับผมเป็นขนมปังที่มีไส้ข้างใน
เป็นซัมซ่า
เรียกว่าซัมซ่า
อารมณ์คล้ายๆกับ curry puff นะคะ แล้วก็มี ข้างในเป็นแบบมี bell pepper มี beef น่าจะอันนี้ onion ก็ห่อมา เป็น beef หรือ lamb ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องลองกินดู แล้วก็ bake เอา ลองมาดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างคำแรก เหมือนเคอรี่พับ
คล้ายๆกะหรี่ปั๊บบ้านเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ คล้ายๆกะหรี่ปั๊บบ้านเราแต่ว่า กลิ่นเนื้อจะค่อนข้างแรงกว่า แล้วก็ไม่ได้ปรุงจัดเหมือน
คือกลิ่นเนื้อมันแบบ
น่าจะเป็นแลม กลิ่นเครื่องเทศค่อนข้างแรง ก็อร่อยนะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ชอบกลิ่นเครื่องเทศแรงๆหรือออกไปทางแขกก็อาจจะไม่ชอบเท่าไหร่
แล้วมันแบบรสชาติเป็นไงมันเค็มหวาน อ่ะ
เค็มๆเหมือนกินกะหรี่ปั๊บแต่รสอ่อนกว่า
อืมเค็มนำใช่ไหมอืม
ใช่ มาแล้วนะคะจานที่2 thank you เป็นบะหมี่ที่เขาบอกว่าผัดสไตล์ อุยกูร์แต่อันนี้เลือกเนื้อสัตว์มาเป็นกุ้งเพราะว่าวันนี้สั่ง lamb กับ beef มาหลายอย่างแล้ว
โอเค
แล้วก็สั่ง medium spicy แต่ถ้าทางจะดูเผ็ดนะคะ
คล้ายๆดูสปาเกตตี้เลยไหมคล้ายๆสปาเกตตี้เลยไหมสีคล้ายๆเหมือนสปาเกตตี้เลย
เราว่าไม่คล้ายสปาเกตตี้เราว่าลักษณะเหมือนอูด้งนะคะ
โอเค อ่ะมันอุด้งโอเค
เนาะ ว่าไหม
อืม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 
งั้นมาลองดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ลองหนึ่งเส้นก่อน
เป็นยังไงครับอาหาร ผัดหมี่อุยกูร์เป็นยังไง
ก็อร่อยอยู่ มันๆเหมือนผัดพริกแต่ว่าไม่เผ็ดมาก เหมือนผัด อูด้งผัดพริกเผา
อ่า
ใส่กับ bell pepper เอาพริกหยวกแล้วก็กุ้ง
แล้วกินเข้าคำแรกรสชาติเป็นยังไงอะ
อูด้งผัดน้ำพริกเผา
คือมันขึ้นก่อนเค็มนำ
ใช่มันรสชาติเค็มๆค่ะไม่ได้เผ็ดอ่ะสีเหมือนจะดูเผ็ดแต่ว่า ไม่ได้เผ็ดอ่ะ
อืม
คือยังเผ็ดได้อีกสำหรับคนไทยเพราะปกตินี่ก็ไม่กินเผ็ดมากแต่ก็ยังคิดว่ามันไม่เผ็ด แสดงว่าทุกคนน่าจะกินได้นะคะรอด
อืม
เหมือนหมูปิ้งอ่ะแต่ว่าจืดๆอ่ะอันนี้จืดๆไม่มีรสชาติอะไรเลย
จืดๆใช่ไหมเนี่ย
นี่นะคะแล้วก็โรยพริกหม่าล่าดูนะคะแต่โรยเยอะๆไม่ได้นะเผ็ด จะมาลองดูว่า หลังจากที่เราโรยแล้วจะรสชาติเป็นยังไงมันจะเป็นผงพริก ที่อยู่ข้างบนเนื้อแลม เดี๋ยวเราลองมาทานดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ อย่างน้อยก็มีรสชาติเผ็ด โอ้โหแต่รู้สึกว่านี่จะโรยเยอะไปอู้เผ็ดมาก ไม่น่าเชื่อโรยนิดเดียวยังเผ็ดอันนี้บอกก่อนโดยส่วนตัวเป็นคนไม่กินเผ็ดมากแต่อันนี้คือเผ็ด เห็นได้เลยว่าแบบ ตื่นค่ะ โอ้ยเผ็ด รู้เรื่อง โอ้ my god คำเดียวรู้เรื่องเลยอะ
เดี๋ยวเราจะมาลอง พริกคล้ายๆกับน้ำพริกของจีนๆนะแบบพริกน้ำมัน
บอกคำเดียวว่าอย่าวู่วาม
โอเค อันนี้แบบเป็นแบบพริกจีนนะ
A few moments later.
เผ็ด เผ็ดแบบ เผ็ดแบบแต่ว่าจืดๆเผ็ดแบบจืดๆอ่ะเผ็ดแบบจีนๆอ่ะ คือมีความแบบ เผ็ดแล้วมันเหมือนกับค่อยๆเผ็ดอ่ะค่อยๆค่อยๆมาค่อยเผ็ดแล้วก็ค่อยแล้วก็คือแบบ ตุ้มในปาก แต่เดี๋ยวลองแบบผงกันดีกว่าว่าเผ็ดจริงไหมโอเคเรามาลองกันว่าแบบผงบ้างนะครับมีคนบอกว่าเผ็ด
แต่บอกกินไม่เผ็ดไง
เอานะ แบบมีผง
A few moments later.
น้ำตาไหล สำลัก สำลัก <laughs> สำลัก คือ ผงอะมันเข้าไปในคอก่อน แล้วก็คือสำลักเลย มันเผ็ดแห้งๆ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทริปวันนี้นะครับพาเที่ยวสวนสัตว์บวกกับอาหารอุยกูร์นะครับ ก็วันนี้ ถือเป็นประสบการณ์ดีๆมากเลยที่เราไปได้ ทำกันใน Washington D.C. นะฮะเดี๋ยวต้องมาถาม เพื่อนร่วมทางของเรานะครับว่าเป็นยังไงบ้างพูดอะไรถึงสวนสัตว์หน่อยครับว่ามีสัตว์อะไรที่แบบว่าเราจะต้องไปดูจริงๆ
ก็ สำหรับนี่นะคะ คิดว่าไฮไลท์ก็ที่คนที่นี่ไปดูกันเยอะๆก็คือ panda นะคะ คราวที่แล้วทิปมาเห็นแค่2ตัวเอง แต่วันนี้ไปเห็นตั้ง3ตัว น่ารักมากเลย แล้วก็มีตัวใหม่ที่เพิ่งเกิดด้วย เขาเพิ่งขวบเดียวเอง น่าจะเกิดช่วงโควิดเมื่อปีที่แล้ว ใช่ ที่เป็นตัวเล็กๆที่เราเห็นในคลิปเนาะ ที่เป็นรูป panda ก็ น่ารักมากเลย มันขี้เล่น ส่วนอีก2ตัวก็แบบ กินแต่ไผ่กินกับนอน ก็คือ คิดว่าแบบตัวเองวันหยุดแบบน่าจะเหมือน panda กินแล้วก็นอน ถ้าเพื่อนๆชอบกันก็ไปดูกันได้นะคะ ในคลิปของเล้งนะคะ ติดตาม
ชื่อที่ช่องอะไรนะ
โอเลี้ยงโอเล้งป่ะคะ
Olengoliang
ผิดหรือเปล่าคะชื่อช่องอะไรคะบอกอีกทีหน่อยค่ะ
Olengoliang นะครับ
ค่ะ ฝากติดตามในเพจกันด้วยนะคะ และฝากไว้ด้วยเผื่อคราวหน้าพาไปเที่ยวใน DC อีก บ๊ายบายค่ะ
สำหรับใครอยากจะติดตามนะครับก็
ดูได้ค่ะใน IG ค่ะ ก็ tif_tif_april เนาะเผื่อแบบอยากดูไลฟ์สไตล์เราใน
โอเค
IG
ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับสนชอบคลิปนี้ ชอบ ชีวิตในเมืองหลวงในอเมริกาหรือ Washington D.C นะครับแล้วก็ในละแวกนี้นะครับ ก็มาดูกันได้นะครับในช่อง Olengoliang ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้พวกผมมากๆเลยนะฮะยังไงวันนี้เราก็ลากันไปก่อนสำหรับ ภาพสวยๆละกันโอเคบ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ